สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอคลิป เห็ดตับเต่า เห็ดป่าที่น่าเพาะค่ะ เห็ดตับเต่าเป็นเห็ดป่าที่เป็นเห็ดเศรษฐกิจ สามารถเพาะกับต้นไม้ได้เกือบทุกชนิด และสามารถทำให้ออกนอกฤดูได้ หมายความว่าเพาะเห็ดตับเต่าแล้วทำให้เห็ดตับเต่าออกได้ตลอดปีค่ะ ในช่วงนอกฤดูเห็ดตับเต่าจะราคาสูงมาก ถึงกิโลกรัมละ สามร้อยบาทเลยทีเดียว เป็นที่ต้องการของตลาดมาก ผู้บริโภคต้องเข้าคิวซื้อค่ะ ในช่วงฤดูที่เห็ดออกเยอะๆ เห็ดตับเต่าจะราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้านอกฤดู สามร้อย บาทค่ะ เจ็ดวันเห็ดตับเต่าได้เก็บครั้งหนึ่ง เพาะกับต้นแคบ้านหนึ่งต้น เก็บเห็ดตับเต่าได้ครั้งละประมาณ สาม กิโลครึ่ง ก็เป็นเงินประมาณ หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ เป็นเห็ดที่เพาะง่ายค่ะ เอาเชื้อเห็ดไปราดกับต้นไม้ที่เราต้องการฝากเชื้อ เชื้อจะเดินเองตามธรรมชาติ เมื่อเส้นใยมากพอสมควร ก็จะรวมตัวกันเป็นดอกเห็ด เมื่อเกิดดอกเห็ดแล้วก็จะเกิดตลอด ตลอดอายุขัยของต้นไม้ที่ฝากเชื้อค่ะ ถึงแม้ต้นไม้อายุมาก ใกล้ตายปลูกต้นใหม่ เชื้อก็ยังเดินไปสู่รากของต้นใหม่ แล้วก็เกิดดอกเห็ดได้เหมือนเดิม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องครูจารุณีด้วยนะคะ เห็ดตับเต่า บางคนจะเรียกเห็ดตับควาย ภาคเหนือจะเรียกเห็ดตับเต่าว่าเห็ดห่า ภาคอีสานเรียกเห็ดผึ้ง หรือเห็ดผึ้งทามนะคะ เห็ดตับเต่า มีถิ่นกำเนิดในแถบประเทศที่มีอากาศชื้น มีความชื้นสัมผัสสูง พบในป่าทั่วไปในทุกภาคของประเทศไทย และพบในประเทศต่างๆทั่วโลกค่ะ เห็ดตับเต่าโดยทั่วไปจะพบอยู่สองสีนะคะ คือสีเหลืองและสีน้ำตาลดำ สีเหลืองมักจะเกิดบนภูเขา ส่วนสีน้ำตาลเกิดทั่วไป ในที่ซึ่งมีความชื้นสูง คนอีสานเรียกเห็ดเรียกเห็ดผึ้งทาม หมายถึง เห็ดผึ้งชอบเกิดบริเวณที่ชื้นแฉะ หมวกเห็ดมีลักษณะเป็นรูปกระทะคว่ำ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบสองถึงสามสิบ เซนติเมตร ผิวมัน เนื้อแข็งสีน้ำตาลเข้ม โคนก้านใหญ่ เท่าที่พบดอกเห็ดตับเต่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีขนาดถึง มีน้ำหนักถึง สอง กิโลกรัม ดอกอ่อนมีขนละเอียดคล้ายกำมะหยี่สีน้ำตาล เมื่อดอกบานเต็มที่หมวกดอกจะเว้าลงเล็กน้อย ผิวสีน้ำตาลเข้มอมเหลืองอ่อน ใต้ดอกจะมีสปอร์ ซึ่งสามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ค่ะ เห็ดตับเต่าจะเกิดตามธรรมชาติและสามารถนำมาเพาะได้ เห็ดตับเต่าชอบเกิดในฤดูฝนในป่าธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ป่าเต็งรัง ป่าแดง ป่าแพะ ป่าสแก และสามารถลงเชื้อได้กับต้นไม้วงยางทุกชนิด และไม้อื่นๆอีกมากมาย เช่น สโหน แค หว้า มะม่วง มะไฟ มะกอกน้ำ มะกอกบ้าน ขนุน หางนกยูง ทองหลาง ลำไย มะขาม ส้มโอ ชมพู่ น้อยหน่า ส้มเขียวหวาน มะนาว ยางพารา สแกนา และแคบ้าน และต้นไม้อื่นๆอีกมากมาย แต่ตับเต่าไม่ค่อยชอบเกิดกับมะพร้าว ต้นหมาก และต้นปาล์มนะคะ เห็ดตับเต่าเป็นเห็ดที่มีรสชาติอร่อย หวาน กรุบ กรอบ ตลาดนิยมบริโภคตลอดทั้งปี โดยเฉพาะกลุ่มคนรักสุขภาพ เนื่องจากเห็ดตับเต่ามีคุณค่าทางโภชนาการสูง ในน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม เห็ดตับเต่าจะให้พลังงาน ยี่สิบเก้า กิโลแคลอรี่ ประกอบด้วยน้ำ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และวิตามินอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีสรรพคุณทางยา ช่วยบำรุงกำลัง บำรุงตับ บำรุงปอด และช่วยในการไหลเวียนของโลหิต ดับพิษร้อนในร่างกายค่ะ เห็ดตับเต่าสามารถเพาะได้หลายวิธีนะคะ จากเชื้อบริสุทธิ์ในข้าวฟ่าง จากดอกเห็ดสด จากเชื้อหมัก และจากเชื้อบริสุทธิ์ แบบเชื้อเหลวค่ะ แต่ค่อนข้างใช้เวลานานประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีนะคะ ค่อยออกดอก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ